ออกมาพูดอะไรเล็กๆน้อยๆไหมคะ ขอ ใครดีคะ พี่แครี่ดีกว่า นะคะ พี่แครี่ดีกว่าค่ะนะคะเพราะพี่แครี่บอกได้นะคะ ครบทุกเรื่องที่น้องเล่นนะจ๊ะ เมื่อกี้แทบจะเล่าเรื่องแล้วค่ะ ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ พี่แครี่คะเชิญนิดนึงค่ะนะคะเสียงปรบมือให้พี่แครี่หน่อยค่ะ
โอเค โอเคนะคะ คือจริงๆแล้วนี่ติดตามผลงานของช่อง3มาตลอดนะคะ แล้วก็ทุกเรื่องนี่แทบจะดูทุกเรื่องเลยนะคะ ทีนี้พอมาถึงเรื่องเงารักลวงใจเนี่ยครั้งแรกเห็นดาราใหม่ก็เฮ้ยไม่ดูไม่ดูไม่ดู ปรากฏว่าระหว่างที่หนังฉายละครฉายไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะชำเลืองตาดูตลอดใช่ไหมคะแค่3ตอนหลังจากนั้นติดตลอด แล้วก็มีการไปดูในเน็ตตลอดเฮ้ยเด็กคนนี้มาจากไหนทำไมน่ารักจังเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเขาจะเล่นเก่งในเป็นละครเรื่องแรกทุกคนต้องเห็นด้วยว่าเขาเล่นเก่งมากนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็มีโอกาสได้คือตัวเองก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์เลยเท่าไหร่เจอเว็บไซต์ของน้องเขาก็มีแฟนคลับไปตามเจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าครั้งแรกที่เจอเนี่ยโอ้โหประทับใจไปเจอที่งานเพชรเอ็กซ์โป เขาไปออกงานตอนนั้นยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ไงใช่ไหมหนังเพิ่งจบ ปรากฏว่าเขาคุยด้วยแบบเป็นกันเองมากเฮ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นก็ติดตามผลงานตลอดก็จะมีดวงใจอัคนีนะคะทุกคนก็ทราบดังทั่วเลยทั่วเมืองไทยเลยใช่ไหมคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยแฟนคลับไปเจอน้องๆทุกคนเนี่ยจะบอกเลยบอกว่าณเดชน์น่ารักมากนะคะแล้วก็พวกเราก็ติดตามตลอดแล้วก็ได้ยินสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งน้องเป็นคนถ่อมตัวมาก แล้วก็คิดว่าคงเป็นอย่างนี้ไปจนตายจากกันไปเลยจริงๆเพราะว่าจริงๆนะทุกคนเชื่อใช่ไหมคะเพราะว่าความดีตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าเฟกไม่ได้เป็นอะไรที่ อะไรอะมันไม่ได้มาจากใจอะไรเงี้ยเขาจากใจเลยใช่ไหม มันมาจากไม่รู้คุณพ่อคุณแม่สอนมาดีมากทุกคนต้องชมแล้วก็ทุกคนที่พี่รู้จักเนี่ยชมทุกคนเลยจริงๆนะคะถึงมีแฟนคลับถึงอย่างเงี้ยนะคะ โอเคก็พี่ๆทุกคนนะคะ <laughs> เอาว่า <laughs> ขอให้น้องนะคะประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะการเรียนขอให้เป็นที่หนึ่งนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าเวลาจะไม่มีเนี่ยก็ขอให้สมอง นะคะโปร่งใสแล้วก็ได้เรียนได้ดีแล้วก็ถ้าต่อปริญญาโทปริญญาเอกได้เนี่ยพวกเราก็คงนะยินดีเนาะ นะสาธุ แล้วก็ขอให้ โฆษณาเยอะๆทุกๆอย่างนะคะแล้วก็มีเงินทองเยอะแล้วก็จะได้ไปใช้เป็นประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะเพราะน้องน่ารักมากโอเคขอบคุณแทนทุกคนมากค่ะที่มา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกดตรงไหนกด
ป้าคะป้าเรียกตามเลย พี่อุ๋ยคะกล่าวอะไรนิดหน่อยไหมคะ ไม่นะนะคะอ๋อ วันนี้ส่งพี่อุ๋ยกลับด้วยเลยดีไหมคะ พี่อุ๋ยอย่าเพิ่งกลับนะนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะพี่อุ๋ยน่ารักมากนะคะพี่อุ๋ยติดงานนะคะแต่ก็ตามมาค่ะนะคะแต่ก็ตามมานะคะเจอไป180,000ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช่ไหมคะนะคะน่ารักทุกท่านนะคะที่เป็นแฟนคลับของน้องเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าโอ้โหฟังขนาดนี้แล้วปลื้มแทนค่ะนะคะปลื้มแทนหนึ่งเลยเนี่ยมาดูอยู่ที่นี่นะคะไม่มีโอกาสนะคะได้ไปรู้จักดาราที่เมืองไทยอยู่แล้วนะคะจะรู้จักก็ต่อเมื่อนะคะมีลูกค้าเข้ามาที่นี่แล้วมาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้นี่แหละนะคะได้มาเจอตัวจริงถือว่าโชคดีมากนะคะโชคดีมากๆเลยอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกไม่คิดเลยว่าจะได้เจอได้ยินแค่นะคะชื่อเสียงของน้องเนี่ยนะคะว่าโอ้โหโด่งดังมากนะคะได้เจอทำให้รู้นะคะเมื่อกี้พี่แครี่มาพูดให้ฟังนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าโอ้โหน้องเขาน่ารักมากนะคะเราได้อยู่กับน้องเนี่ย2 วันเต็มๆนะคะทุกอย่างน้องไม่ได้เฟกเลยนะคะน้องแบบว่าทำมาจากใจนะคะน่ารักแล้วก็ถ่อมตัวนะคะน่ารักมากๆเป็นกันเองกับทุกคนนะคะเป็นกันเองกับทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นกรุ๊ปอื่นลูกค้ากรุ๊ปอื่นใช่ไหมคะเข้ามานะคะโอ้โหน่ารักนะคะทุกคนก็อิจฉาเราค่ะนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เราเป็นที่อิจฉานะคะของคนไทยนะคะหรือสาวๆไทยทั่วประเทศเลยนะคะกลับไปที่เมืองไทยอย่าลืมไปเมาส์ต่อนะนะคะไปเมาส์ต่อค่ะนะคะให้น้องมีแฟนคลับเยอะๆนะคะคราวหน้าน้องจะได้พาแฟนคลับมาเที่ยวอีกนะจ๊ะปาทูจะได้เป็นไกด์อีกค่ะ <laughs> เอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไงนะจ๊ะเริ่มเข้าตัวเองละนะคะก็นะคะสุดท้ายเลยปาทูก็ขอบคุณแทนน้องอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะที่ทำให้ทริปนี้เกิดขึ้นมาค่ะนะคะทำให้เราได้มาเที่ยวกันแบบนี้นะคะได้มาอยู่ใกล้ชิดน้องแบบนี้โอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะน้องกลับไปไม่รู้เมื่อไหร่คิวจะว่างแน่นตลอดไหมครับ เรื่อยๆแน่นแน่นตลอดค่ะพี่ยุ้ยตอบให้แน่นค่ะนะคะแน่นตลอดเลยนะคะถือว่าเป็นโอกาสทองของทุกท่านนะคะแล้วก็มาดูขอบคุณแทนน้องอีกหนึ่งครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณน้องณเดชน์เช่นกันนะคะขอบคุณมากนะคะ ผ่านตรงนี้เนี่ยนะคะเมื่อกี้ได้กลิ่นอะไรไหมคะ หนูใช่ไหมครับ อ๋อจะบอกใช่ไหมคะ ไม่ต้องเกี่ยงกันไม่ต้องหันมามองหน้าน้องณเดชน์นะคะ
แปะกล้วยแปะกล้วย
อ๋อกลิ่นแปะกล้วยเหรอคะ ขอบอกว่าตรงนี้เป็นกลิ่นขี้โคลนค่ะนะจ๊ะโซนนี้ถ้าเกิดกลางวันเนี่ยนะคะจะเห็นตอนนี้กลางคืนมองไม่เห็นเขาถมที่ค่ะนะคะพื้นที่ก็เป็นคาบสมุทรเขาไม่รู้จะขยายออกไปไหนแล้วคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยข้างบนติดอะไรคะ ติดเกาหลีเหนือ ขยายไปไม่ได้นะจ๊ะเหลือแต่ที่ตรงที่มันเป็นชายทะเลอะค่ะนะคะแล้วตรงสนามบินอินชอนเนี่ยสนามบินจริงๆเขาเป็นเกาะนะนะคะเขาเป็นเกาะที่ถมที่ขึ้นมาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเกาะล้างๆเล็กๆเองนะจ๊ะเขาก็ถมที่ขึ้นมาเพื่อสร้างสนามบินต้อนรับนะคะตอนที่เขาเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาฟุตบอลโลกนะคะแล้วก็เปิดสนามบินนี้ขึ้นมานะคะคราวนี้พื้นที่ตรงนี้เขาต้องการขยายออกไปนะคะเอาขี้โคลนมาถมค่ะนะคะถมเยอะมากๆแล้วจะทำให้เป็นเมืองที่นะคะค่อนข้างจะนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ที่เมืองนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะใช่ค่ะเมืองอินชอนนี่แหละเพราะฉะนั้นเราจะได้กลิ่นขี้โคลนนะคะไม่ต้องมองหน้าพี่แครี่หรือมองหน้าน้องณเดชน์นะคะ เอ๊ะหรือพี่แจง พี่แจงซึ้งอยู่นะคะ ไม่ต้องซึ้งไม่ต้องซึ้งค่ะนะจ๊ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยถึงที่สนามบินแล้วนะคะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าพี่สนิมเนี่ยเขาสามารถวนรถให้ปะทูได้หรือเปล่าถ้าวนรถได้เนี่ยนะจ๊ะคือไม่ได้จะให้ลงไปส่งน้องทั้งหมดนะคะปะทูอาจจะวิ่งเข้าไปนะคะเพื่อช่วยน้องตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนิดนึงแล้วก็ให้รถวนมารับปะทูอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าตรงเคาน์เตอร์เช็คอินต้องบอกเลยว่าพนักงานเป็นเกาหลีทั้งหมดนะจ๊ะภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ขนาดพนักงานสายการบินนะคะภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะนะคะแล้วแต่ละคนสวยทุกคนนะครับ ขาวทุกคนนะคะ แต่หน้าไม่ยิ้มเลยค่ะ <laughs> แต่หน้าไม่ยิ้มเลยค่ะนะคะเอาไม่แน่นะโอ้ อ๋อรู้ละนะคะเขาเห็นหน้าประตูเขาก็คงไม่ยิ้มค่ะนะคะเขาก็คงไม่ยิ้มแต่ถ้าเกิดน้องเดินไปอาจจะยิ้มออกนะอาจจะยิ้มออกนะจ๊ะจะค่อนข้างโหดนิดนึงนะคะแล้วก็ยังไงตรงยกโหลดกระเป๋าเนี่ยนะคะพี่เจมไม่รู้จะได้อยู่ทันช่วยยกกระเป๋าหรือเปล่านะคะสบายมากเนาะนะคะเพราะว่าหลังจากที่ใส่เครื่องสำอางเข้าไปค่ะเมื่อกี้นะคะ คิดว่าน้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะยังใส่ไม่หมดด้วยเหรอเห็นไหมบอกแล้วต้องคลอดลูก ยอมค่ะนะคะกี่ใบก็ได้2คนเนี่ยน้ำหนัก1คนได้25กิโลเพราะฉะนั้น2คนตัวเองรวมได้50นะจ๊ะรวมได้50กิโลเพราะฉะนั้น ยื่นพาสปอร์ตให้เขา2เล่มเลยแล้วบอกว่าเฉลี่ย2คนน้ำหนักรวมกัน2คนนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ใกล้ถึงสนามบินแล้วค่ะนะคะ ใกล้ถึงสนามบินแล้วนะคะอีกประมาณ5นาทีถึงค่ะตรงนี้ถึงเป็นโซน cargo เขาแล้วนะจ๊ะมีใครนะคะอยากจะเซ็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีใครอยากจะ มากอดน้องมาจุ๊บๆน้องไหมคะ เอ๊ะยังไงนะจ๊ะ เมื่อกี้ได้กล้อง มีของใครได้ มีใครได้รางวัลที่เป็นกล้องอีกคะ พี่ยุ้ยหรือเปล่า พี่ยุ้ยใช่ไหมคะอ่ะพี่ยุ้ยค่ะนะคะเผื่อให้น้องเซ็นเลยนะคะ
อะไรนะ อ๋อเป้ยถอนแล้ว